เรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับในวันเกิดครบรอบ 3 ขวบ เขาได้เรียกร้องความสนใจโดยการเดินตกบันได เพราะไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ในโลกที่โหดร้ายทำให้ร่างกายของเขาหยุดการเจริญเติบโตตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ทว่าจิตใจของเขาและความคิดเนี่ยก็ยังคงเติบโตตามอายุที่เปลี่ยนไปนะครับ จนเวลาผ่านไปเมื่อเขาอายุได้ 16 ปี เขาก็ได้ตกหลุมรักกับสาววัยเดียวกัน แต่ว่าอุปสรรคของเขาก็คือร่างกายที่ยังเป็นเด็ก แล้วสุดท้ายเรื่องราวของเด็กชายคนนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Tin Drum หนังได้เริ่มมาที่ออสการ์นะครับเด็กหนุ่มชาวเยอรมันที่เกิดมาในยุคปลายสงครามโลกครั้งที่ 1 เขาเกิดมาในครอบครัวที่ปกติเหมือนคนทั่วไปนะครับตากับยายของเขาเจอกันในขณะที่ยายของเขากำลังย่างมันฝรั่งอยู่ที่ไร่ และตาของเขาก็กำลังหลบหนีทหาร เข้ามาหลบอยู่ใต้กระโปรงของยาย จากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกันแล้วก็มีครอบครัวด้วยกัน จนมีลูกสาวคนหนึ่งนั่นก็คือแม่ของออสการ์นั่นเองครับแล้วหลังจากนั้นนะครับตาของเขาก็ถูกไล่ตามจับตัวจนต้องกระโดดน้ำหนีไป แล้วในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าตาของเขานั้นจมน้ำตายไปหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่เคยมีใครเห็นเขาอีกเลย แต่มันก็ยังมีข่าวลือนะครับว่าตาของเขาได้หนีรอดไปจนถึงประเทศอเมริกา และก็สร้างตัวจนกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ ส่วนแม่ของเขาเนี่ยก็ดันมีคนรักถึง2คนครับ คนหนึ่งก็คือพ่อของเขาที่เป็นพ่อค้า กับญาติของแม่ที่ชื่อว่ายาน ซึ่งมีศักดิ์เปรียบเสมือนลุงของออสการ์ และความสัมพันธ์ของแม่และก็ลุงของเขา มันก็เป็นแบบรักสามเศร้าอย่างนี้มาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเขานั้นเกิด และเมื่อออสการ์เกิดมาอายุได้ครบ 3 ปี ครอบครัวของเขาก็จัดงานวันเกิดให้ และพวกเขาก็ได้ให้กลองเด็กเล่นกับออสการ์เป็นของขวัญ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พ่อของเขาเนี่ยบอกนะครับว่าจะซื้อให้ตั้งแต่วันที่ออสการ์ลืมตาดูโลกวันแรก ออสการ์นั้นก็เลยดีใจมากครับที่ได้ของขวัญชิ้นนี้ แต่ว่าในระหว่างงานเลี้ยงวันเกิดของเขานะครับออสการ์เนี่ยกลับเห็นถึงความวุ่นวายในการเป็นผู้ใหญ่ และพวกผู้ใหญ่ก็คุยกันโดยที่ไม่ได้สนใจเขาเลยแม้แต่น้อย เขานั้นก็เลยคิดอยากจะหยุดร่างกายให้เป็นเด็กแบบนี้ไปตลอด แล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงจากบันไดชั้นใต้ดิน เพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้ใหญ่นะครับ แล้วมันก็สำเร็จออสการ์เนี่ยตกบันไดชั้นใต้ดินจนได้รับบาดเจ็บ พ่อแม่และก็ญาติๆของเขาเนี่ยต่างตกใจอย่างมาก แล้วก็รีบพาเขาไปหาหมอทันที แต่ว่าโชคยังดีนะครับที่กระดูกของเขาไม่ได้หัก เพียงแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าร่างกายของเขานั้นจะไม่โตขึ้นเลยนับจากนี้เป็นต้นไป แล้วจากนั้นเนี่ยออสการ์ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติของเขาต่อไปนะครับ เขานั้นรักกลองของเขามาก และก็จะมักพกติดตัวไปด้วยทุกที่ แล้วการตีกลองเนี่ยก็สร้างความรำคาญให้แก่คนรอบข้างเป็นอย่างมาก และเขาเองก็ไม่ยอมจะวางกลองนี้ จนพ่อของเขาเนี่ยทนเห็นไม่ได้ครับ ก็เลยพยายามจะมาแย่งกลองจากเขาไป ออสการ์นั้นก็เลยส่งเสียงกรี๊ดอย่างดัง จนทำให้กระจกนาฬิกาเนี่ยแตกเลยทีเดียว ซึ่งนี่เองครับมันก็เลยทำให้เขาได้พบความสามารถพิเศษของเขาอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการที่สามารถกรีดร้อง แล้วทำให้แก้วหรือว่ากระจกแตกได้นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับออสการ์เนี่ยก็ถึงเวลาที่จะเข้าโรงเรียน แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ยอมจะวางกลองเลยครับ แถมยังตีกลองส่งเสียงรบกวนอยู่ตลอดเวลา คุณครูเนี่ยก็เลยเข้าไปเพื่อต่อว่าเขา แล้วเขานั้นก็กรีดร้องนะครับทำให้แว่นตาของครูเนี่ยแตก แม่ของเขานั้นก็เลยพาเขาไปหาหมอ แล้วเขานั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาครับ จนทำให้โหลแก้วในห้องของหมอเนี่ยแตกทั้งหมด หมอนั้นก็เลยคิดนะครับว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ แล้วเขาก็เลยนำเรื่องนี้นะครับลงไปในวารสารการแพทย์ แต่ว่าออสการ์เนี่ยก็ไม่ได้ถูกยอมรับจากเด็กคนอื่น และก็มักจะโดนเด็กคนอื่นเนี่ยแกล้งอยู่บ่อยๆทำให้เขาเนี่ยไม่มีเพื่อนและก็เข้าสังคมไม่ค่อยได้ ต่อมาเนี่ยแม่ของออสการ์ก็พาเขาเข้าไปในเมืองนะครับ แล้วก็พาไปที่ร้านขายของเพื่อจะซื้อกลองใบใหม่ให้ แต่ว่าแท้จริงแล้วในเหตุผลในการมาเมืองของแม่ของเขา นั่นก็คือการมาพบกับลุงยานที่เป็นเหมือนคนรักของแม่เขาอีกคนเท่านั้นเอง โดยแม่ของเขาเนี่ยก็ได้ฝากออสการ์ไว้กับเจ้าของร้านขายของนะครับ แล้วตัวเองเนี่ยก็แอบไปโบ๊ะบ้ากับลุงยาน แต่ว่าออสการ์นั้นก็แอบเดินตามแม่ของเขาไป และก็รู้นะครับว่าแม่ของเขากับลุงเนี่ยกำลังโบ๊ะบ้ากันอยู่ เขานั้นก็เลยกรีดร้องขึ้นมานะครับเพื่อจะทำให้กระจกหน้าต่างแตก และก็ตีกลองส่งเสียงดังออกมาด้วยความโกรธ แล้วหลังจากนั้นนะครับพ่อกับแม่ออสการ์ก็พาเขาไปดูการแสดงของคณะละครคนแคระออสการ์เนี่ยก็มองหัวหน้านักแสดงที่มีชื่อว่าเบรบ้าแล้วก็นึกถึงตัวเองในอนาคต เมื่อจบการแสดงนะครับออสการ์ก็เลยไปพูดคุยกับเบบ้า แล้วเบรบ้าเนี่ยก็แนะนำตัวนะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าตอนนี้เขาอายุ 53 ปีแล้ว และเขาก็ได้หยุดร่างกายตอนอายุ 10 ขวบ ส่วนออสการ์นั้นก็บอกนะครับว่าตอนนี้เขาอายุ 12 แล้ว แล้วออสการ์เนี่ยก็แสดงความสามารถพิเศษ ด้วยการทำแก้วแตกให้กับเบรบ้าดู เบรบ้าเนี่ยก็เหมือนจะถูกใจออสการ์มากครับ เขานั้นก็เลยชวนให้ออสการ์เนี่ยเข้ามาอยู่ในคณะด้วยกัน แต่ว่าออสการ์ก็บอกนะครับว่าเขาน่าจะเหมาะกับการเป็นคนดูมากกว่า เบรบ้าเนี่ยก็เลยบอกไปนะครับว่าด้วยประสบการณ์ของเขาหลายสิบปี คนอย่างพวกเราหรือว่าออสการ์สุดท้ายแล้วก็ต้องมาอยู่ในสถานะคนแสดงเพื่อให้คนอื่นดูเสมอ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพ่อแม่ออสการ์ก็เดินเข้ามาพอดีครับ ออสการ์ก็เลยต้องล่ำลาเบบ้าแต่เพียงเท่านี้ ต่อมาเนี่ยก็เป็นยุคที่เยอรมันกำลังใกล้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 พรรคนาซีและฮิตเลอร์เนี่ยก็ได้มีอำนาจมากขึ้น และก็สามารถครอบครองความคิดของผู้คนเยอรมันส่วนใหญ่ ให้ร่วมอุดมการณ์กับพรรคได้แล้ว แล้วที่บ้านของออสการ์ก็เช่นเดียวกัน พ่อของเขาเนี่ยได้เข้าร่วมกับพรรคนาซีครับ แล้วก็ปลาบปลื้มผู้นำอย่างฮิตเลอร์มาก มีเพียงแต่ลุงยานของเขาเท่านั้นที่ไม่ค่อยโอเคกับสถานการณ์แบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่าตัวลุงยานเองก็เป็นคนโปแลนด์ แล้วจากนั้นในวันหนึ่งนะครับพ่อแม่แล้วก็ลุงยานได้พาออสการ์ไปเดินเล่นริมหาด แล้วก็ได้พบกับชาวประมงนะครับที่กำลังจับปลาอยู่ พวกเขานั้นก็เลยเข้าไปนะครับเพื่อหวังจะซื้อปลา แต่ว่าสิ่งที่ชาวประมงตกขึ้นมาได้นะครับกลับเป็นหัวม้าที่ถูกตัดไป และในหัวม้าเนี่ยก็เต็มไปด้วยปลาไหลยัวเยี้ยสร้างความคลื่นไส้ให้กับแม่ของออสการ์จนเธอเนี่ยต้องรีบวิ่งไปอ้วก แต่ว่าพ่อของออสการ์เนี่ยก็ซื้อปลาไหลมาจากชาวประมงนะครับแล้วก็นำกลับมาทำอาหารที่บ้าน แต่แม่ของออสการ์เนี่ยก็ไม่ยอมกิน เพราะว่าเธอเนี่ยก็ยังมีภาพน่าขยะแขยงติดหัวอยู่ แม่กับพ่อออสการ์เนี่ยก็เลยเกิดการทะเลาะกันครับ พ่อของเขาเนี่ยก็เลยให้ลุงยานเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับแม่ออสการ์เพื่อจะให้เธอนั้นใจเย็นลง แล้วลุงยานเนี่ยก็เข้าไปในห้องนะครับเพื่อปลอบใจแม่ของออสการ์แต่ไม่รู้นะครับว่าปลอบกันอีท่าไหน ปลอบไปปลอบมาเนี่ยทั้งเขาแล้วก็แม่ออสการ์ก็ดันโบ๊ะบ๊ะกันซะอย่างนั้น โดยออสการ์นั้นก็แอบเห็นภาพนั้นทุกอย่าง จากนั้นเมื่อเคลียร์กันเสร็จแล้วนะครับแม่ของออสการ์ก็เดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย และก็หยิบจานอาหารปลาไหลมากินโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำซึ่งหลังจากนั้นนะครับแม่ของเขาก็ดูผิดปกติไป แม่ของเขาได้แอบไปพบกับเจ้าของร้านค้า เพื่อที่จะพูดคุยแผนการที่จะหนีไปจากที่นี่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่ของเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปครับ และก็ได้เข้าไปที่โบสถ์เพื่อจะสารภาพบาป แต่ว่าในระหว่างที่พูดคุยกับบาทหลวงออสการ์เนี่ยก็ได้ปีนขึ้นไปที่เทวรูป แล้วก็ตีกลองจนดังลั่นโบสถ์ครับทำให้บาทหลวงเนี่ยโมโหมากแล้วก็ตีเขา แม่ของเขาก็เลยต้องพากลับบ้านทันที แล้วหลังจากนั้นนะครับแม่ของเขาก็เหม่อลอยอยู่ตลอดเวลา แถมยังกินปลาอย่างเอาเป็นเอาตายอีกด้วย แม้กระทั่งปลาสดๆเนี่ยก็ยังไม่เว้น จนพ่อของเขาเนี่ยต้องเรียกคุณยายมาดูนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่าแม่ของออสการ์เนี่ยกำลังตั้งท้อง และมันก็ทำให้เธอเนี่ยเครียดมาก เพราะว่าเธอนั้นก็ไม่มั่นใจนะครับว่าท้องกับพ่อออสการ์หรือว่าท้องกับลุงยานกันแน่ มันทำให้เธอเนี่ยทำตัวแปลกๆ เพราะเธอเนี่ยไม่รู้จะหาทางออกยังไง ซึ่งในระหว่างที่ยายของออสการ์เนี่ยเข้ามาพูดคุยนะครับแม่ของออสการ์ก็ได้หนีเข้าไปที่ห้องน้ำแล้วก็ขังตัวเองเอาไว้ พ่อของออสการ์เนี่ยก็พยายามเรียกให้เธอออกมา แล้วพ่อของออสการ์นั้นก็บอกนะครับว่าเขารับได้ไม่ว่าจะเป็นลูกของใครก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตลงในห้องน้ำนั้น สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก ต่อมาหลังจากนั้นนะครับสถานการณ์สงครามเนี่ยก็เริ่มเข้มข้นมากขึ้น การเหยียดชาติอื่นที่ไม่ใช่เยอรมันเนี่ยก็มีมากขึ้นเช่นกัน ส่งผลให้ลุงยานที่เป็นคนโปแลนด์นะครับต้องคอยระวังตัว แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ยากมากขึ้น แล้ววันหนึ่งเนี่ยลุงยานได้พยายามเข้าไปในที่ทำงานนะครับพร้อมกับออสการ์เพราะว่าต้องการไปหาเพื่อนของลุงยานคนหนึ่งที่สามารถซ่อมกลองให้ได้ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดครับเพราะว่ากลุ่มคนโปแลนด์ที่ทำงานของลุงยานก็ตั้งใจจะตอบโต้ทหารเยอรมัน มันทำให้เกิดการยิงปะทะกันเกิดขึ้น โดยเพื่อนร่วมงานของลุงยานก็ได้ถูกยิง จากการที่พยายามช่วยออสการ์ครับเพราะว่าออสการ์เนี่ยเห็นกลองอยู่ชั้นบน เขานั้นก็เลยจะปีนขึ้นไปหยิบมัน จนสุดท้ายเนี่ยฝ่ายคนโปแลนด์ก็ต้องยอมแพ้ ทหารเยอรมันเนี่ยได้บุกเข้ามาจับตัวลุงยานไปครับแล้วก็ยิงลุงยานจนเสียชีวิต ส่วนออสการ์เนี่ยก็ถูกพาตัวส่งกลับบ้าน ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับยายของออสการ์ก็ได้พาเด็กสาววัย 16 ปีคนหนึ่งมาอยู่ที่บ้านด้วย เธอนั้นมีชื่อว่ามาเรียครับ โดยพวกเขาเนี่ยจ้างให้มาเรียช่วยขายของแล้วก็ดูแลบ้าน ออสการ์ตอนนี้ที่อายุ 16 ปีเหมือนกัน ก็ได้ตกหลุมรักมาเรีย ซึ่งนี่ก็เป็นเหมือนรักแรกของเขาด้วย มาเรียเนี่ยได้คอยดูแลออสการ์แล้วก็ดูแลบ้านแทนแม่ของเขาที่ตายไปทำให้ออสการ์เนี่ยสนิทกับมาเรียมากขึ้นทุกวันครับ จนมีอยู่คืนนึงนะครับที่พ่อของออสการ์เนี่ยไปข้างนอก ออสการ์ก็เลยขอไปนอนกับมาเรียครับ แล้วในระหว่างที่กำลังจะนอน ออสการ์ก็ได้เล้าโลมมาเรีย จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้โบ๊ะบ๊ะกับเธอในที่สุด แต่ว่ามาเรียเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆนะครับ เพราะเหมือนว่าเธอเนี่ยกำลังมีอะไรกับเด็กอยู่ จากนั้นในวันหนึ่งนะครับขณะที่ออสการ์กลับมาที่บ้าน เขานั้นก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากในบ้าน และเขาก็พบนะครับว่าพ่อของเขากำลังโบ๊ะบ๊ะกับมาเรียอยู่ โดยมาเรียก็ได้แสดงสีหน้าอย่างมีความสุข ไม่เหมือนตอนที่มีอะไรกับออสการ์ ออสการ์เนี่ยก็เลยรู้สึกโกรธมากครับ และในขณะที่พ่อของเขากำลังจะเสร็จ มาเรียก็ได้บอกให้พ่อของเขาเนี่ยเอามาหลังข้างนอก แต่ว่าออสการ์เนี่ยก็รีบวิ่งไปนอนทับบนตัวพ่อทำให้เขาเนี่ยต้องหลังข้างในตัวเธอนะครับ แล้วพ่อของเขาเนี่ยก็โกรธออสการ์มากที่ทำแบบนี้ ส่วนมาเรียเนี่ยก็เสียใจมากเช่นกัน เพราะเธอเนี่ยกลัวจะท้อง แล้วหลังจากนั้นนะครับมาเรียเนี่ยก็ท้องจริง ๆ แล้วมาเรียเนี่ยก็คลอดลูกชายออกมา จากนั้นเนี่ยครอบครัวของเขาก็เลยจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้น แต่มันก็เหมือนเดิมครับ พวกผู้ใหญ่เนี่ยเอาแต่คุยกัน ไม่ได้สนใจเด็กเลยแม้แต่นิดเดียว น้องชายของออสการ์เนี่ยก็กำลังร้องไห้อยู่ ออสการ์นั้นก็เลยอุ้มน้องชายออกมาครับ และก็ปลอบใจเขา ออสการ์ได้พูดกับน้องชายนะครับว่าถ้าถึงวันครบรอบ 3 ปีของน้องชาย เขาจะให้กลองกับน้องชาย เหมือนที่พ่อของเขาให้เขาในตอน 3 ขวบ และถ้าหากว่าน้องชายต้องการจะหยุดโตเหมือนกับเขา เขาก็จะบอกวิธีการให้ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับออสการ์ก็ได้พบกับเบรบ้าอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเบบ้าก็เหมือนจะทำงานกับพวกพรรคนาซีด้วย เบบ้าเนี่ยดีใจมากครับที่ได้เจอกับออสการ์ เขานั้นก็เลยชวนออสการ์ไปกินข้าว และก็แนะนำให้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนแคระเหมือนกับออสการ์ เธอคนนี้มีชื่อว่าโรสวิต้าครับ เธอนั้นเป็นหนึ่งในคณะแสดงละครของเขา แล้วตอนนี้เนี่ยเบบ้าก็ได้ถูกจ้าง ให้ไปแสดงให้ทหารดูตามที่ต่างๆ เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการรบ เบบ้านั้นก็เลยชวนออสการ์เข้ามาร่วมด้วยอีกครั้ง ออสการ์เมื่อได้เห็นโรสวิต้านะครับเขาก็ตกหลุมรักเธอทันที ออสการ์นั้นก็เลยตอบตกลงที่จะร่วมกับเบบ้า และก็ออกจากบ้านโดยที่ไม่ได้ล่ำลาพ่อของเขากับมาเรียเลยแม้แต่น้อย แล้วในตอนนี้ออสการ์ก็ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในคณะแสดงละครแล้ว และก็ตระเวนไปแสดงตามเมืองต่างๆ เหล่าทหารเนี่ยก็ชื่นชอบการแสดงของพวกเขาอย่างมากครับทำให้พวกเขาเนี่ยมีชื่อเสียง และก็มีผู้คนยอมรับมากขึ้น ส่วนออสการ์กับโรสวิต้าเนี่ยก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน จนพวกเขาได้กลายเป็นคู่รักในที่สุด แล้วในวันหนึ่งนะครับขณะที่เขาได้ไปแสดงที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมันก็เป็นช่วงท้ายของสงครามครั้งนี้แล้ว โดยประเทศอเมริกาก็ได้เข้ามามีส่วนร่วม และก็กำลังจะทำให้สงครามนี้เปลี่ยนไปครับ เบรบ้าเนี่ยได้เข้ามาปลุกออสการ์แล้วก็โรสวีต้าตั้งแต่เช้า เพราะว่าตอนนี้ได้มีระเบิดลงที่เมือง และทหารอเมริกาก็กำลังจะบุกเข้ามา พวกเขานั้นต้องรีบหนีทันที ออสการ์นั้นก็เลยรีบแต่งตัวครับแล้วก็เก็บข้าวของออกจากโรงแรม แต่ว่าในขณะที่กำลังจะขึ้นรถนะครับโรสวีต้าเนี่ยก็ได้ขอกินกาแฟก่อน1แก้ว เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆ ถึงกับขาดไม่ได้เลยทีเดียว แต่ว่าออสการ์เนี่ยก็ได้ห้ามเธอเอาไว้ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายจากระเบิดได้ ซึ่งโรสวิต้าเนี่ยก็จะกินกาแฟให้ได้ครับ และเมื่อเธอไปถึงจุดแจกกาแฟนะครับ อยู่ๆเนี่ยก็มีระเบิดลงมาตรงที่เธอยืนพอดีทำให้เธอเนี่ยโดนระเบิดเข้าเต็มๆครับ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด มันทำให้ออสการ์เนี่ยเสียใจมาก จังหวะนี้เนี่ยกาแฟเป็นเหตุสังเกตได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับพวกเบรบ้ากับออสการ์เนี่ยก็ได้ถูกนำตัวส่งกลับบ้าน และเบรบ้าก็ได้กล่าวลาเขาเป็นครั้งสุดท้าย ออสการ์เนี่ยได้กลับมาที่บ้านนะครับ และเมื่อพ่อของเขากับมาเรียเห็นก็ดีใจมาก เพราะว่าเขานั้นไม่ได้กลับมาบ้านนานกว่า 3 ปีแล้วทำให้ตอนนี้น้องชายของเขาอายุครบ 3 ขวบพอดี ออสการ์นั้นก็เลยซื้อกลองมาเป็นของขวัญให้น้องชายครับ ตามที่เคยได้สัญญาเอาไว้ จากนั้นเนี่ยก็ถึงเวลาที่สงครามยุติลงนะครับ โดยฝ่ายนาซีก็เป็นฝ่ายแพ้สงครามทำให้พ่อของเขาเนี่ยต้องรีบเก็บข้าวของ และก็เอาของที่บ่งบอกว่าเป็นพรรคนาซีเนี่ยออกไปให้หมด เพื่อป้องกันการถูกจับตัวนะครับ และในระหว่างที่พวกเขากำลังหลบซ่อนอยู่ชั้นใต้ดิน พ่อของออสการ์เนี่ยก็ดันติดเข็มกลัดพรรคนาซีไว้ที่เสื้อ เขานั้นก็เลยต้องรีบเอาเข็มกลัดนั้นไปฝังไว้ที่พื้น จนกระทั่งฝ่ายทหารอเมริกันเนี่ยบุกเข้ามา แล้วก็ค้นตัวพวกเขานะครับ แต่ว่าออสการ์เนี่ยก็ดันไปเก็บเข็มกลัดที่พ่อของเขาทิ้งเอาไว้ แล้วเขาก็ส่งให้กับพ่อ พ่อของออสการ์เนี่ยก็ตกใจมาก และก็ไม่รู้นะครับว่าจะซ่อนเข็มกลัดไว้ที่ไหน เขานั้นก็เลยตัดสินใจกลืนมันลงไปครับ แต่ว่าเข็มกลัดเนี่ยก็ดันติดคอ เขานั้นก็เลยสำลักออกมา แล้วทหารอเมริกันเนี่ยก็คิดนะครับว่าเขานั้นพยายามจะหนี ก็เลยยิงเขาจนเสียชีวิต มาเรียกับออสการ์เนี่ยก็เลยเสียใจมาก แล้วในสถานการณ์แบบนี้นะครับ มันก็ไม่สามารถทำพิธีศพให้ดีได้ พ่อของออสการ์ก็เลยถูกฝัง โดยใช้กล่องลังไม้ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ออสการ์เนี่ยได้ยืนมองไปที่หลุมศพพ่อของเขานะครับ แล้วเขาก็ตัดสินใจนะครับว่าเขานั้นจะต้องโตขึ้น แต่ว่าในขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้น น้องชายของเขาที่กำลังเล่นปาหินอยู่ ก็ได้ปาหินมาโดนที่หัวของเขานะครับจนตกลงไปในหลุม คนอื่นๆเนี่ยก็ตกใจมากครับ แล้วก็รีบช่วยเขาขึ้นมา แต่ว่าสัปเหร่อที่ดูแลสุสานเนี่ยก็เป็นเหมือนกับคนที่สื่อสารกับพระเจ้าได้ เขาได้เข้ามาดูอาการของออสการ์นะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าออสการ์เนี่ยกำลังจะโตขึ้น ซึ่งหลังจากนั้นนะครับออสการ์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่บาดเจ็บที่หัวเท่านั้น แล้วในตอนนี้เนี่ยครอบครัวของเขาก็ต้องย้ายออกจากเมือง แต่ว่ายายของเขาก็ไม่ได้ไปด้วยครับ เธอนั้นก็เลยเข้ามาพูดคุย แล้วก็ลาหลานของเธอเป็นครั้งสุดท้าย มาเรียออสการ์แล้วก็น้องชายเนี่ยก็ได้ขึ้นรถไฟไป โดยที่ออสการ์เนี่ยก็ได้แต่ตะโกนเรียกยายอยู่ตลอดเวลานะครับที่อยู่บนรถไฟ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้อาจจะดูเป็นหนังอินดี้ไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าหนังเนี่ยก็มีบางอย่างซ่อนอยู่ในตัว ทั้งเรื่องภาวะสงครามที่โหดร้าย รวมถึงครอบครัวที่แปลกแยก ไม่สมบูรณ์แบบที่ได้เล่าผ่านเด็กบริสุทธิ์คนหนึ่งนะครับที่ไม่สมควรจะต้องพบเจอเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ ดังนั้นรากฐานครอบครัวและการให้ความรู้ความเข้าใจ มันก็เป็นสิ่งสำคัญครับที่จะช่วยสร้างให้คนคนหนึ่งเนี่ยออกมาสู่สังคมที่ดีได้ มีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ